สวัสดีครับ วันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ มาอยู่ที่อำเภอหนองเสือนะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ มาติดตามผลงานนะครับ พันธุ์ข้าวตองแปดนะครับ แปลงนาของพี่สำเริงนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่สำเริงกันว่าพันธุ์ข้าวตองแปดเนี่ยมีความแตกต่างกับข้าวสายพันธุ์อื่นยังไงบ้างนะครับ ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ครับตองแปดที่พี่ทำมาเนี่ย มีความแตกต่างยังไงที่พี่เห็น
เออก็ มันขึ้นน้ำไวครับ เวลาเรางอกเสมอ
อ่า ตอนงอกเสมอดี
ครับงอกเสมอดี
พี่หว่านข้าวกี่คืนครับ
หว่านข้าวคืนเดียว
คืนเดียว
ครับผม
แล้วก็เอาน้ำเข้ากี่วัน
อืม
หกวันครับ
หกวัน พี่เอาน้ำมิดเลย
น้ำมิดเลยครับ
แล้วเขาหนีน้ำไวไหม
หนีน้ำไวกับประมาณสองวันก็โผล่โผล่
อ๋อสองวันคือโผล่พ้นน้ำหมดเลย
โผล่น้ำเลย
อืม
อืม
ตอนนี้สิบเจ็ดวันเนาะ
ครับ
ตอนนี้สิบเจ็ดวันก็จะ
สิบเจ็ดวันครับ
เขียวงามทั้งแปลงเลย
อยู่ประมาณนี้นะครับ
หญ้าเยอะก็จะมองดูเตียนไม่ไม่ไม่ค่อยมี
อืม ครับ คือเราใช้น้ำคุมนะ
ครับครับ
เราประหยัดยาคุมค่ารอบหนึ่ง
ครับ
เราคุมเลนอย่างเดียว
คุมเลนเดียว
ครับ อันนี้ก็ประหยัดไปรอบหนึ่งทั้งค่ายาและค่าแรงนะครับ
ครับผม
ค่ะ
เออเราใช้น้ำคุม
ครับ
JB ตองแปดใช่ไหมลุง
JB สองแปด
ครับผม JB ตองแปด
ค่ะ ก็ถือว่าโตเร็ว
โตเร็ว
ครับผม
โตเร็วครับ
ในในฤดูนี้เนาะ
ครับคือถ้าไม่มีปัญหาเรื่องอากาศนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลง
ตัว JB ตองแปดเนี่ยสามารถจะโตตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
แล้วจะหนีน้ำได้ไวเพียงคืนสองคืนไม่คืนไม่ถึงสามคืนนะครับเขาจะพ้นน้ำเลย
อืม
ให้วิทน้ำมิดยอดได้เลย เขาจะไม่มีเน่านะครับ แต่ว่าปัญหาคือจะต้องไม่มีหอยในแปลงนา
ค่ะ
แล้วรับรองได้ขึ้นหมดทุกต้นครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ เป็นอีกหนึ่งความประทับใจเนาะ เพราะว่าของพี่จำเริงสั่งมารอบที่สองแล้ว
ครับผม ครับผม
ผลงานดีแบบนี้นะคะทุกคน
ครับ
ใช้ดีใช้ซ้ำค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ พันธุ์ข้าวปลูก JB ตองแปดก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ อายุน้อยร้อยถังผลผลิตดีค่ะ
ครับ